อะไรเนี่ยคุณมาวิน เปิดรายการมาก็ถอนหายใจซะยาวเลย แบกโลกอะไรมาแต่เช้าจะเพื่อน
นั่นน่ะสิฟ้าใส ถามได้ตรงจุดมากเลยนะ บางทีก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะ เคยเป็นไหมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยยังไม่ทันจะคิดอะไรเลยนะ เสียงถอนหายใจมันมาก่อนละ มันไม่ใช่ว่านอนไม่พอนะ แต่มันรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆอึงๆอยู่บนบ่า รอเราอยู่แล้วทั้งวันเลยอะ
เป็นเป็นบ่อนเลยล่ะ หรือบางทีก็ตอนเย็นวันอาทิตย์เนี่ยแหละตัวดีเลยกำลังมีความสุขอยู่ดีๆ พอพระอาทิตย์จะตกดินเท่านั้นแหละ ความรู้สึกหวงโหยวิตกกังวลเรื่องวันจันทร์มันก็คืบคลานเข้ามาในใจเฉยเลย ทั้งๆที่วันพรุ่งนี้ยังไม่มาถึงด้วยซ้ำไป
ใช่เลย ความรู้สึกแบบนั้นเลย ท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ตอนเนี้ยเคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ ความรู้สึกหนักอึงที่มองไม่เห็น หนักจนบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังแบกอะไรอยู่ วันนี้เราสองคนมีหนังสือดีๆ ที่จะมาชวนคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ นี่เลย หยิบหนังสือชื่อทิ้งโลก เพราะแบกไว้จึงทุกข์ โดยคุณพิพัฒน์ธรรมครับผม
แค่ชื่อปกก็น่าสนใจแล้วนะมาวิน ทิ้งโลก ฟังดูยิ่งใหญ่มาก เหมือนต้องลาออกจากงานหนีไปอยู่ป่าเลยหรือเปล่า
<laughs> ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น แต่พอได้อ่านบทนำนะฟ้าใส คุณพิพัฒน์ธรรมเขาเฉลยตั้งแต่ต้นเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นเลย การทิ้งโลกในที่นี้ไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การทิ้งหน้าที่การงานหรือครอบครัว แต่เป็นการทิ้งโลกที่เราแบกไว้ในใจต่างหาก มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
โอ้โห น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มเปิดเป้สะพายหลังที่มองไม่เห็นที่หนังสือเขาพูดถึงกันดีกว่า คุณพิพัฒน์ธรรมเขาใช้ภาพเปรียบเทียบนี้ได้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยตื่นมาก็สะพายเป้ใบนี้ไปกับเราทุกที่ ไม่ว่าจะไปทำงาน ไปกินข้าว หรือแม้กระทั่งตอนนอนก็วางไว้ข้างหมอน มาวิน ถ้าให้ลองสำรวจตอนนี้เลยนะ คิดว่าในเป้ของมาวินมีอะไรอยู่บ้าง
โห คำถามจี้ใจดำมากเลย ทำท่าคิด อย่างแรกเลยนั้นน่าจะเป็นก้อนหินที่สลักคำว่าหน้าที่ละมั้ง หน้าที่ของลูกที่ดี พนักงานที่ดี เพื่อนที่ดี คำว่าต้องเต็มไปหมดเลย ต้องทำให้ได้ ต้องไม่ทำให้ผิดหวัง หยิบใส่เป้ทุกวันจนหลังจะค่อมแล้วเนี่ย
เข้าใจเลย ของฟ้าใสก็น่าจะเป็นก้อนหิน ความคาดหวัง ทั้งความคาดหวังจากคนอื่น และที่หนักที่สุดคือความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเองนี่แหละเนาะ มันเหมือนเราแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่าจริงๆนั่นแหละ
ยังไม่หมดนะ บางคนอาจจะแบกอดีต แบกความผิดพลาดเก่าๆ คำพูดร้ายๆของใครบางคน หรือบางคนก็แบกอนาคต แบกความกังวลที่ยังไม่มาถึง แต่คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่าสัมภาระที่หนักที่สุด ลึกที่สุดและเรามองมันเห็นได้ยากที่สุด ก็คือการแบกตัวตนของเราเอง
การแบกตัวกูของกูนั่นเอง
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะมาวิน เพราะสัมภาระทุกชิ้นที่เราพูดมา ทั้งหน้าที่ ความคาดหวัง อดีต อนาคต มันถูกบรรจุอยู่ในเป้ใบใหญ่ที่ชื่อว่าตัวตนนี่เอง เอาล่ะ งั้นเรามาเปิดเป้ใบนี้ดูของข้างในชิ้นแรกกันเลยดีกว่า ในบทที่หนึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่า มันคือสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุด และเป็นต้นเหตุของความหวั่นไหวในชีวิตประจำวันของเราเลย
มันคือ เกมที่เราทุกคนถูกโยนเข้ามาเล่นตั้งแต่เกิด เกมที่ชื่อว่า โลกธรรมแปด
ใช่แล้วค่ะ โลกธรรมแปดไม่ใช่ศัพท์ธรรมะที่เข้าใจยากเลยนะคะ คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบเหมือนไม้กระดกในสนามเด็กเล่น ที่มีสองฝั่งเสมอ คือฝั่งขึ้นสูงกับฝั่งลงต่ำ เรามาดูกันทีละคู่เลยดีกว่า คู่แรก มีลาภ เสื่อมลาภ
โอ้ย อันนี้เบสิกสุดๆ มีลาภก็คือการได้มาเงินเดือนเข้าโบนัสออกถูกหวย ได้ของที่อยากได้ มันก็จะฟินๆหน่อย แต่ทันทีที่เรามีความสุขจากการได้มา เราก็เผลอหยิบความกลัวที่จะสูญเสีย หรือเสื่อมลาภ ใส่เป้มาด้วยทันที กลัวเงินหมด กลัวของหาย กลัวหุ้นตก กลายเป็นว่ายิ่งมีมากก็ยิ่งกลัวมาก
ไม้กระดกคู่ที่สอง มียศ เสื่อมยศ อันนี้จะเกี่ยวกับสถานะทางสังคม การยอมรับนับถือ การได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้า มันรู้สึกพองโตเนาะ รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ แต่ฝันร้ายของมันก็คือการเสื่อมยศ การถูกลดตำแหน่ง ถูกไล่ออก หรือแค่ทำอะไรพลาดจนเสียหน้า ความกลัวตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราต้องคอยรักษาภาพลักษณ์เล่นการเมืองในออฟฟิศกันอยู่ทุกวันนี้
ผู้ที่ สาม นี่เด็ดสุดเลยในยุคนี้ มีสรรเสริญ มีนินทา คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่ามันทรงพลังที่สุดในยุคดิจิทัลเลยนะฟ้าใส สรรเสริญก็คือ ยอดไลค์คอมเมนต์ชมต่างๆ ที่เราเสพติดกันนี่แหละ เราโพสต์รูปเพื่อรอคำชมพวกนี้ แต่ด้านตรงข้ามที่มันเจ็บปวดแหลมคมเหลือเกินก็คือนินทา หรือคอมเมนต์ด่าคำวิจารณ์ในแง่ลบ
จริงมากเลยมาวิน คำชมร้อยคำบางทีลบล้างคำด่าเจ็บๆคำเดียวไม่ได้เลยนะ เรานอนไม่หลับเพราะคำพูดของคนที่ไม่ชอบหน้าเราก็มี ความกลัวถูกตัดสินเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง
และคู่สุดท้าย คู่ที่ สี่ มีสุข มีทุกข์ อันนี้เหมือนเป็นบทสรุปของสามคู่แรกเลย คือเราพยายามจัดแจงชีวิตให้อยู่แต่ในฝั่งของความสุขแล้ววิ่งหนีความทุกข์สุดชีวิต แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครหนีทุกข์พ้น และไม่มีใครสุขได้ตลอดไป
พอเราไปยึดมั่นกับมันมากๆ ก็เลยทุกข์ซ้ำสองเข้าไปอีก
พอเห็นภาพรวมของไม้กระดกทั้ง สี่ คู่นี้แล้ว คุณพิพัฒน์ธรรมสรุปได้ดีมากเลยค่ะว่า มันเป็นเกมที่ไม่วันจบสิ้นและไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง เหมือนเราพยายามสร้างปราสาททรายบนชายหาด พอสร้างเสร็จสวยงาม เดี๋ยวคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงก็ซัดเข้ามาพังทลายลงอยู่ดี การยอมรับความจริงข้อนี้แหละค่ะ คือปัญญาขั้นแรกที่จะทำให้เราเริ่มมองหาหนทางที่จะเล่นเกมนี้อย่างผู้รู้ทัน ไม่ใช่ผู้ที่ถูกเกมเล่น
พอเข้าใจเรื่องโลกธรรมแปดแล้ว มันก็เกิดคำถามต่อเลยนะฟ้าใส ว่าแล้วใครคือคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ ใครคือคนที่ดีใจกับยอดไลค์ ใครคือคนที่เจ็บปวดกับคำด่า ซึ่งหนังสือก็พาเราดำดิ่งลงไปอีกในบทที่ สอง เพื่อไปเจอกับสัมภาระที่หนักที่สุด นั่นคือการแบกตัวฉัน
ใช่แล้วค่ะ แล้วคุณพิพัฒน์ธรรมก็ใช้การเปรียบเทียบที่ทรงพลังอีกแล้ว เขาบอกว่า ตัวเราหรือตัวตนที่เรายึดมั่นเนี่ย มันก็เหมือนรถยนต์คันหนึ่ง เราเรียกว่ารถ แต่พอแยกชิ้นส่วนออกมา มันก็มีค่าเครื่องยนต์ ล้อ พวงมาลัย เบาะ แล้วรถจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนล่ะคำว่ารถเป็นแค่ชื่อที่เราสมมุติเรียกกลุ่มของชิ้นส่วนที่มาประกอบกันเท่านั้นเอง
อ๋อ ตัวเราก็เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ตัวเราประกอบขึ้นจากชิ้นส่วน ห้า กลุ่ม หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้า การเข้าใจเรื่องนี้เหมือนเราได้เปิดคู่มือดูส่วนประกอบของความเป็นมนุษย์เลยนะ มาดูกันทีละชิ้นเลย ชิ้นแรก รูปประขันธ์ก็คือร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ร่างกายที่เรารักแสนรัก แต่เราสั่งมันไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายไม่ได้เลย คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่า มันเป็นเหมือนยานพาหนะที่ยืมมาใช้ชั่วคราว โห แค่คิดแบบนี้ได้ ความยึดติดในร่างกายก็น่าจะเบาลงไปเยอะเลยนะ
ชิ้นที่สอง เวทนาขันธ์ คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อตา หู จมูก ลิ้น กายใจเราไปเจอกับอะไรสักอย่าง หนังสือเปรียบเหมือนสัญญาณไฟบนหน้าปัดรถยนต์ มันแค่บอกสถานะแล้วก็ดับไป แต่เราเนี่ยสิ พยายามจะให้ไฟเขียวติดตลอดเวลา และพยายามทุบไฟแดงให้พัง นี่แหละที่ทำให้เราวุ่นวาย
ชิ้นที่ สาม นะคะ สัญญาขันธ์คือความจำได้หมายรู้ เหมือน จี พี เอส ของรถ แต่ตัวร้ายของมันก็คือ การสร้างป้ายชื่อมาแปะให้ตัวเองและคนอื่น พอทำอะไรสำเร็จ สัญญาก็บอกว่า ฉันเป็นคนเก่ง พอพลาดก็แปะป้ายว่าฉันมันล้มเหลว เราก็เลยต้องแบกคอลเลกชันป้ายชื่อพวกนี้ไปเต็มหลังเลย
ชิ้นที่ สี่ นี่ตัวการสำคัญเลย สังขารขันธ์ คือความคิดปรุงแต่ง คุณพิพัฒน์ธรรมเรียกว่า พ่อครัวใหญ่ในหัว หรือคนขับรถ สังขารนี่แหละที่เอาข้อมูลจากขันธ์อื่น ๆ มาปรุงเป็นเรื่องราว เป็นเสียงในหัวที่พูดกับเราตลอดเวลา เราก็ดันไปเชื่อทุกเรื่องที่พ่อครัวคนนี้ปรุงขึ้นมาซะด้วยสิ
และชิ้นสุดท้ายนะคะ วิญญาณขันธ์คือการรับรู้ ไม่ใช่ผีนะคะ แต่เป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ทำให้ระบบทำงาน เกิดการเห็น การได้ยิน การรู้คิด แต่ตัวมันเองไม่ใช่ตัวตนถาวร เกิดแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว พอขันธ์ทั้งห้านี้ทำงานประสานกันอย่างรวดเร็วปุ๊บ ภาพลวงตาของตัวฉัน ที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นมา เหมือนเราดูหนังแล้วอินไปกับตัวละคร ทั้งที่มันเป็นแค่ภาพนิ่งหลาย ๆ ภาพ ฉายต่อกันเร็ว ๆ เท่านั้นเอง พอเราเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ ความจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวฉันอย่างเอาเป็นเอาตาย มันก็จะลดลง ความเจ็บปวดเมื่อถูกกระทบกระทั่งก็จะเบาลงไปด้วย
สุดยอดเลยฟ้าใส นี่เป็นวรรณศิลป์ในการเปรียบเทียบที่ทำให้เรื่องอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ง่ายมาก แค่เข้าใจเรื่องรถยนต์กับส่วนประกอบ ก็เห็นภาพตามได้เลยนะเนี่ย แต่พอเราเริ่มแสวงหาทางออกแล้วเนี่ยสิ หนังสือบทที่ สาม บอกว่ามันมีกับดักรออยู่อีกนะ
ใช่ค่ะ เป็นกับดักที่แยบยลมาก เพราะมันมาในคราบของความดีงาม เราอาจจะทิ้งสัมภาระเก่า แต่ไปหยิบสัมภาระใหม่ที่ดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแบบแทน กับดักแรกคือ กับดักความรู้ คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเหมือน นักสะสมแผนที่ที่รู้ทุกเส้นทางในโลก แต่ไม่เคยย่างเท้าออกจากห้องเลย
อ๋อ พวกที่ธรรมะขึ้นสมองใช่ไหม รู้ธรรมะเยอะมาก แต่อธิบายได้แค่นั้น เอาไว้ตัดสินคนอื่น ถกเถียงเพื่อเอาชนะ แต่พอเจอเรื่องจริงในชีวิตก็ยังโกรธยังน้อยใจเหมือนเดิม ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เห็นภาพเลย
กับดักที่สองคือกับดักครูบาอาจารย์ การมีครูดีเป็นเรื่องประเสริฐนะคะ แต่กับดักจะเกิดเมื่อความศรัทธานั้นกลายเป็นความยึดติดในตัวบุคคล หนังสือบอกว่าเรามัวแต่ไปจ้องนิ้วของท่าน จนลืมมองดวงจันทร์ที่ท่านชี้
แล้วมันก็กลายเป็นการสร้างพวกเรา พวกเขา ครูฉันเก่งที่สุด สำนักฉันถูกที่สุด กลายเป็นว่ามาปฏิบัติธรรมเพื่อลดอัตตา แต่ดันไปสร้างอัตตาของกลุ่มขึ้นมาแทนซะงั้น สวนทางกับเป้าหมายเลย
ซึ่งทางแก้ที่หนังสือแนะนำก็คือ การใช้ปัญญาของเราเองเป็นเครื่องตัดสิน โดยใช้หลักกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ คืออย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ แม้แต่เพราะว่าท่านเป็นครูของเรา แต่ให้ใช้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในใจเราเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าปฏิบัติตามแล้วกิเลสมันลดลงไหม ใจเราสงบเย็นขึ้นจริงหรือเปล่า
พอผ่านกับดักสองอย่างนี้มาได้ ยังมีบอสใหญ่รออยู่อีกในบทที่ สี่ เป็นกับดักที่อันตรายที่สุดเลย คือ ภาพลวงตาแห่งการบรรลุธรรม
โห อันนี้ขนลุกเลยนะ
คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเหมือนนักปีนเขาที่ปีนจนทะลุเมฆขึ้นมาได้ แล้วเจอทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เลยคิดว่าตัวเองถึงยอดเขาแล้ว แต่หารู้ไหมว่าตรงนั้นเป็นแค่ลานพักบนไหล่เขาเท่านั้นเอง ในการปฏิบัติก็เหมือนกันค่ะ เมื่อจิตสงบมากๆ อาจจะเจอสภาวะที่สว่าง ว่าง โปร่ง เบา มีความสุขมหาศาล แล้วก็ไปตีความว่านี่คือการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว
แล้วอะไรที่ทำให้หลงไปขนาดนั้นล่ะ
คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่ามันเกิดจากกิเลสที่ซ่อนรูปมาสองตัว คือทิฏฐิ การยึดมั่นในความเห็นของตนเองว่า สภาวะที่ฉันเจอนี่แหละของจริง คือนิพพาน กับมานะ คือความถือตัว เปรียบเทียบว่าเราดีกว่าคนอื่น เราเสมอเขา พอสองตัวนี้ทำงานร่วมกันก็จะเกิดอัตตาของผู้บรรลุธรรมขึ้นมา
อาการก็คือจะเริ่มประกาศตนว่าบรรลุ ตั้งตนเป็นอาจารย์ และที่ชัดมากคือ จะโจมตีแนวทางปฏิบัติของคนอื่น เพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้น มันเป็นการสร้างภาระให้ทั้งตัวเองที่ต้องคอยแสดงบทบาทผู้บรรลุ และสร้างภาระให้ลูกศิษย์ที่ได้แผนที่ผิดๆไปอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งเครื่องวัดผลที่แท้จริงที่คุณพิพัฒน์ทำย้ำไว้ ไม่ได้อยู่ที่สภาวะตื่นตาตื่นใจ แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตใจในชีวิตประจำวันต่างหาก ว่ามันทำให้เราอ่อนน้อมลง หรือทะนงตนมากขึ้น ทำให้เรามีเมตตา หรือชอบแบ่งแยกมากขึ้น และทำให้เราปล่อยวาง หรือยึดมั่นมากขึ้น
โห พอเห็นภาพรวมของกองทุกข์และกับดักทั้งหมดแล้ว เหนื่อยแทนเลยนะเนี่ย <laughs> และทางออกจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนล่ะฟ้าใส
อยู่ในบทที่ ห้า เลยค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่อาจจะขัดกับความรู้สึกเรานิดหน่อย คือแทนที่เราจะไปสู้กับความทุกข์ คุณพิพัฒน์ธรรมชวนให้เราหยุด แล้วหันกลับมาดูมันเฉยๆ การดูหรือเห็นตามความเป็นจริงนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า ยะถาภูตญาณทัศนะ
ดูเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ และเครื่องมือก็คือสติ ในหนังสือมีภาพเปรียบเทียบที่ฟ้าใสชอบมากที่สุดเลย คือการเฝ้ามองดูเมฆบนท้องฟ้า เขาบอกว่าให้เราจินตนาการว่า จิตดั้งเดิมของเราเปรียบเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และสดใส ส่วนความคิดและอารมณ์ต่างๆ เป็นแค่ก้อนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
อย่างเช่นเวลาเราโกรธจัดๆ มันก็เหมือนเมฆพายุสีดำทะมึนก่อตัวขึ้น แทนที่เราจะกระโจนเข้าไปเป็นพายุเสียเอง ก็ให้เราถอยออกมาหนึ่งก้าวเป็นท้องฟ้าที่เฝ้ามองดูพายุลูกนั้นเคลื่อนผ่านไป แล้วเราจะเห็นว่า เดี๋ยวมันก็สลายไปเอง ท้องฟ้าไม่เคยเจ็บไปกับพายุเลย แบบนี้เหรอ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หรือเวลาเศร้าก็เหมือนเมฆฝนที่ลอยเข้ามา เราแค่เป็นพื้นที่ว่างที่อนุญาตให้ฝนได้ตก และหยุดไปตามเรื่องของมัน แม้แต่ตอนฟุ้งซ่านก็แค่เฝ้าดูเมฆกระจุกที่ลอยวุ่นวายไปมา โดยไม่ต้องวิ่งไล่จับมัน
แต่ในหนังสือมีเตือนไว้ด้วยนะ ว่ากับดักที่แยบยลที่สุดคือการเผลอไปติดใจเมฆสีขาว คือพวกความสุข ความสงบ พอเจอแล้วเราก็อยากจะคว้ามันไว้ ไม่อยากให้มันลอยไปไหน กลายเป็นสร้างภาระใหม่ขึ้นมาอีก
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นการปฏิบัติที่สมบูรณ์จึงเป็นการดูอย่างเสมอภาค ไม่ว่าเมฆดีหรือเมฆร้ายจะลอยมา ก็แค่ดู รับรู้ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป การเปลี่ยนคำพูดในหัวจาก ฉันโกรธ เป็น โอ้ ในใจกำลังมีความโกรธเกิดขึ้น ก็ช่วยสร้างที่ว่างระหว่างเรากับอารมณ์ได้แล้วค่ะ
และพอเราเห็นได้ถูกต้องแล้วนี่เอง การปล่อยวางมันก็จะเกิดขึ้น บทที่ หก นี่คือจุดไคลแม็กซ์เลยนะ จากแบกสู่เบา ผมชอบอุปมาเรื่องถ่านไฟแดงที่สุดเลย
เล่าเลยมาวิน อุปมานี้สุดยอดมาก
คือคุณพิพัฒน์ธรรม เปรียบเทียบว่าตอนแรกเรากำบางอย่างไว้ในมือ คิดว่ามันเป็นเพชรสีนิลล้ำค่า เราก็เลยกำไว้แน่นเลย พอเราเริ่มฝึกสติ ก็เหมือนมีคนเอาไฟฉายมาส่อง เราก็เริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เอ๊ะ มันร้อนๆนะ มีควันด้วย จนปัญญามันเห็นแจ้งเลยว่าที่กำอยู่น่ะ ไม่ใช่เพชร แต่เป็นถ่านไฟที่ลุกแดง
แล้ววินาทีที่เราเห็นความจริงว่ามันคือถ่านไฟจะเกิดอะไรขึ้น
เราก็คลายมือออกทันทีโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องมีใครมาสั่งว่า ปล่อยนะ โยนทิ้งสิเลย มันปล่อยเองเพราะปัญญามันเห็นโทษของการแบกแล้วว่ามันเจ็บปวด นี่คือหัวใจเลยนะ การปล่อยวางไม่ใช่การกระทำแต่เป็นผลลัพธ์ของการเห็นที่ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ ส่วนโลกภายนอกที่ยังคงมีเรื่องมากระทบกระทั่งเราอยู่ตลอด สติที่ฝึกมาดีแล้วก็จะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันใจ เหมือนใบบัว หรือกระทะเทฟลอน ที่หยดน้ำหรือคราบสกปรกตกลงมาแล้วไม่ซึม ไม่ติด กลิ้งออกไปเฉยๆ ความเจ็บจากการกระทบอาจจะยังมี แต่ความทุกข์ที่เกิดจากการแบกรับเรื่องราวจะลดลงไปมหาศาล
ซึ่งในหนังสือก็มีแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้ทำในชีวิตประจำวันด้วยนะ ทั้งการรู้สึกตัวในทุกอิริยาบถ การหัดให้อภัยตัวเอง เวลารู้ตัวว่าเผลอคิดไป และการมองทุกอย่างเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มันเหมือนเปลี่ยนจากนักแสดงในละครชีวิต เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่กำลังศึกษาปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอยู่
พอเราวางสัมภาระลงได้แล้วชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไง บทที่ เจ็ด ชีวิตที่ไม่ต้องแบกโลกให้คำตอบที่สวยงามมากเลยค่ะ มันไม่ใช่ชีวิตที่แห้งแล้งน่าเบื่อ แต่เป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมยิ่งกว่าเดิม เพราะจิตของเราจะมีคุณสมบัติ สาม อย่างปรากฏขึ้นมา คือ วิราคะ ความเบาสบายอันอัศจรรย์ เหมือนเราเป็นผู้ชมที่ดูหนังได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องเจ็บปวดไปกับตัวละคร
อย่างที่สองคือ สันติ
ความสงบเย็นจากภายในที่ไม่ขึ้นกับโลกภายนอก เหมือนความนิ่งสงบใต้ท้องมหาสมุทร แม้ผิวน้ำข้างบนจะมีพายุพัดโหมกระหน่ำก็ตาม
และสุดท้ายคือ วิมุตติ ความเป็นอิสระอย่างแท้จริง อิสระจากอดีต อนาคต จากคำตัดสินของคนอื่น และจากเผด็จการในหัวเราเอง คนแบบนี้ไม่ได้หนีโลกนะคะ แต่จะทำงานได้ดีกว่าเดิม ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้น และที่สำคัญคือ สามารถมีความสัมพันธ์และมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้คนอื่นได้ โดยไม่มีเรื่องการครอบครองหรือความคาดหวังมาเจือปน
เป็นความรักที่ให้พื้นที่ว่างแก่กันและกัน เหมือนเราได้ค้นพบน้ำพุแห่งความสุข ที่อยู่ข้างในตัวเราเอง ไม่ต้องวิ่งขอเศษเสี้ยวความสุขจากโลกภายนอกอีกต่อไป
ใช่แล้วค่ะ และบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ ก็ได้ทบทวนการเดินทางทั้งหมดให้เราฟังอีกครั้ง และให้หัวใจเพียงหนึ่งเดียวที่ร้อยเรียงทุกอย่างไว้นั่นก็คือ โลกไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความยึดติดในโลกต่างหากที่ทำให้เราทุกข์
นี่คือข่าวดีที่สุดเลยนะ เพราะมันหมายความว่าอำนาจในการยุติความทุกข์มันอยู่ในมือของเราเอง การเดินทางทั้งหมดนี้ไม่ใช่การไปหาของใหม่ แต่คือการเดินทางกลับบ้าน กลับไปสู่ความสงบเรียบง่ายที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของเรา ที่ถูกฝุ่นผงแห่งความยึดติดทับถมไว้เท่านั้นเอง
จริงที่สุดเลยค่ะมาวิน และในตอนท้ายของหนังสือ คุณพิพัฒน์ธรรมก็ได้ทิ้งท้ายชวนเชิญให้เราลงมือปฏิบัติณวินาทีนี้เลย
ท่านผู้ชมครับ การเดินทางนับพันลี้ เริ่มต้นจากก้าวแรกฉันใด การวางโลกทั้งใบ ก็เริ่มต้นจากการวางสัมภาระชิ้นแรกฉันนั้น ลองหยุดนิ่ง ๆ สักครู่ แล้วใช้สติส่องดูในใจของเราตอนนี้ มีสัมภาระชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นไหนที่เรากำลังแบกอยู่ไหมครับ
อาจจะเป็นความกังวลเล็กๆ ความขุ่นเคืองจางๆ หรือการตัดสินตัวเองเบาๆ คุณไม่จำเป็นต้องรอ การปลดปล่อยครั้งแรกเกิดขึ้นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้
ลองตัดสินใจที่จะวางมันลงแค่ชิ้นเดียวในขณะนี้ แล้วคุณอาจจะค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์ว่า แท้จริงแล้ว ไม่เคยมีอะไรให้แบกเลย
สำหรับท่านผู้ชมที่ฟังแล้วรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ตรงกับชีวิตของท่าน และอยากจะอ่านฉบับเต็มเพื่อทบทวนเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะคะ ข่าวดีมากๆก็คือ หนังสือทิ้งโลก เพราะแบกไว้จึงทุกข์ของคุณพิพัฒน์ธรรม เป็นอีบุ๊กที่ให้ดาวน์โหลดอ่านฟรีค่ะ
ฟรีเลยเหรอ สุดยอด และจะไปหาโหลดได้ที่ไหนบ้างฟ้าใส
ท่านสามารถเข้าไปค้นหาได้ที่ร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Meb หรือ Pinto e-Book หรือจะง่ายที่สุดเลยก็คือเข้า Google แล้วค้นหาด้วยชื่อหนังสือ ทิ้งโลก พิพัฒน์ธรรมได้เลยค่ะ รับรองว่าเจอแน่นอน
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ของดีและฟรีแบบนี้ต้องสนับสนุนกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรมก็หมดลงแล้ว หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะช่วยให้หลายท่านรู้สึกเบาขึ้น ไม่มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ทำหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ